ครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอู่ช่างเอกนะครับ วันนี้เราจะมา เช็คอาการอีกอาการหนึ่งนะครับ ก็คือคันนี้ ลูกค้าบอกว่ามีอาการที่ว่าเวลาเหยียบเบรกแล้ว จะมีไฟรูปเบรกมือเตือนขึ้นมานะฮะ เนี่ยครับ ถ้าเราเหยียบประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับ ต่อเนื่องกันนะฮะ โชว์แล้วครับ ลูกค้านำมาให้เราแก้ไขดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกัน แล้ววิธีเช็คตรวจสอบ จะเช็คกันยังไง เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันเลยครับ ครับผมหลังจากที่เราเปิดฝากระโปรงออกมาแล้วนะครับ ไฟที่มันโชว์เนี่ยมันจะเกิดจากสวิตช์ตัวเนี้ย สวิตช์แรงแรงดันตัวเนี้ยครับ จับสัญญาณได้ว่าในระบบ ไม่มีลมดูดหรือว่าลมสูญญากาศน้อยทำให้ระบบ เกิดการเตือนขึ้นมา แล้ว ทีเนี้ย มันก็จะรู้ได้ไงว่ามันรั่วจุดไหน รั่วตรงไหน แก้ไขยังไง นะครับสำหรับผมแล้วก็จะเป็นแนวทางในการตรวจสอบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิ่งแรกเลยที่เราจะดูคือ ท่อต่างๆนะฮะท่อยางพวกนี้ เนี่ยท่อท่อยางพวกนี้ครับมันแตกมันขาดไหมดูจากสายตานะครับ มันแข็งหรือว่ามันเป็นยังไงเราก็ต้องตรวจดูครับ นะครับพวกนี้ ท่อพวกนี้ครับ ท่อเวกกัมต่างๆนะครับพวกนี้เราต้องจับดูให้หมด แต่คันนี้ดูแล้วก็โอเคนะครับไม่มีแตกไม่มีหัก เดี๋ยวเราก็ดู ต่อไปเลยก็คือเช็คลมดูด ลมดูดตัวนี้ครับมันจะ ทำหน้าที่ช่วยผ่อนแรงในขณะเราเราเบรกนะครับเราก็มาเช็คกันเลย ก็ด้วยการ ถอดตัวนี้ ลมที่ท่อยางที่เข้าหม้อลมเบรกนะครับถอดออกเลย ดึงเลย อ่านี่แหละจะได้ยินเสียงลมดูดอยู่ แสดงว่าคันนี้ลมดูดมีปัญหาเพราะมีลมไม่มาก เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่า พวกท่อยางต่างๆพวกนี้ครับมันมีอาการรั่วซึมไหมหรือว่ารั่วซึมจากหม้อลมเบรก นะครับแล้วก็ติดเครื่องกันเลย ถ้าระบบลมถ้าระบบลมลมดูดดีนะครับ จะมีลมดูดตรงนี้ ครับผมติดเครื่องกัน เนี่ยแสดงว่าลมดูดดี แต่เราอย่ามั่นใจนะครับเรายังไม่มั่นใจนะครับว่าถึงแม้ว่าลมดูดจะดีแต่โอกาสรั่วก็มีนะครับ เราเช็คยังไงครับผมด้วยการ ดับเครื่องครับ หลังจากที่เราดับเครื่องเสร็จแล้วมือตัวเนี้ย อุดตัวเนี้ยเราอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ นับหนึ่งถึงสิบ นับหนึ่งถึงสิบวินะครับ แล้วเราดูว่า มันยังดูดไหม มันยังมีแรงดูดหรือไม่ ถ้ามันไม่มีแรงดูดก็แสดงว่ามันเกิดการรั่วซึม เราก็ต้องหาจุดรั่วซึมก่อนแต่ถ้ามันยังมีแรงดูดอยู่ ก็แสดงว่าระบบไม่มีปัญหาไม่มีการรั่วซึม นะครับ ตอนนี้ผมนับถึงยี่สิบละดูกัน เนี่ยฮะแสดงว่า ลมดูดดี ไม่มีการรั่วซึม สรุปได้เลยว่าหม้อลมมีปัญหา แต่ เรายังไม่ไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะดูอีกจุดหนึ่งว่ามันรั่วจากจุดไหนกัน นะครับเดี๋ยว ดูกัน ครับ หลังจากที่เราถอด น็อตสี่ตัวนะครับยึดหน้าเป็น หน้าหม้อลมเบรกแล้วนะฮะ เราก็ดูว่า มีอีกจุดมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราอาอาจจะมองข้ามไปนะคือก็คือยางหน้าหม้อลมเบรก นะฮะเห็นแล้วยังครับ คันนี้มีปัญหาในเรื่องของน้ำเบรกรั่วนะครับรั่วเข้าไปในหม้อลมเบรก นะฮะ รั่วเข้าไปเลยในหม้อลมเบรก นะครับ จุดเนี้ย เดี๋ยวผมต้องแจ้งลูกค้าให้ทราบนะครับ ยางตัวนี้ครับ นะฮะยางตัวนี้ถือว่าสำคัญนะครับผม ครับหลังจากที่เรา ได้ทำการถอดลูกยางออกมาแล้วนะครับ ก็ดูแล้วก็ ถือว่าไม่มีอะไรเสียหายมากนะครับยังสนิมก็กินไม่มาก นะครับดูแล้วก็สะอาดตาดีแต่จะมีลูกยางไอ้น้ำมันเบรกรั่วก็เกิดจาก กระบอกลูกยางเบรกภายในนี้เริ่มมีการรั่วซึมเดี๋ยวแจ้งลูกค้าให้ทราบอีกที หลังจากที่ถอดเช็คแล้วฮะเนี่ยฮะเห็นแล้วยังครับ เราจะเห็นว่าลูกยางตัวนี้ขาด นี่ครับยางตัวนี้ขาด เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้ ลมรั่ว ตรงแกนนะฮะลมรั่วจากตรงนี้ แทนที่มันจะเก็บเก็บลมไว้แต่มันสุดท้ายก็รั่วตรงนี้รั่วออกมาข้างนอก นะครับ ก็ปัญหาหลักเลยคือลูกยางขาดนะครับผมเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนอะไหล่ให้ลูกค้านะฮะอะไหล่ก็ซื้อมาละ นี่ฮะอะไหล่ของมัน อะไหล่ของมันก็ซื้อมาแล้วครับผมก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าในราคาหลักสิบ ก็จบไปอีกหนึ่งเคสแต่นะครับแต่ผมเจอหลายๆเคสนะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกัน เวลารั่วอย่างเงี้ย เขาจะเอากาวตรงเนี้ยทาทาทากาวตรงขอบตรงเนี้ยแล้วก็ปิดเข้าไป ผมไม่แนะนำให้ทำนะครับ ตัวเนี้ยทำร้ายลูกค้าเลยชัดๆเพราะว่าเวลาน้ำมันเบรกรั่วซึมเนี้ยแทนที่มันจะออกตรงร่องระบายน้ำมันเบรกตรงเนี้ยกลับเป็นว่าน้ำมันเบรกเข้าไปในหม้อลมเบรกแทน ทีเนี้ยปัญหาตามมาเลยก็คือเบรกแข็งเบรกมีปัญหา แล้วก็น้ำมันเบรกหายโดยที่ลูกค้าไม่ไม่รู้ตัวไม่มีการรั่วซึมออกมาข้างนอกนะฮะตัวนี้ไม่ไม่แนะนำให้ทำถ้าเกิดว่ารั่วซึมก็เปลี่ยนเฉพาะพวกลูกยงลูกยางอะไรก็จบ ไปนะครับแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญเลยนะฮะสำคัญเลยสำหรับมือใหม่ แกนตัวเนี้ย จะเห็นได้ว่ามันดิ้นได้ขยับได้อย่านะครับอย่าดึงออกมาเล่นนะครับอย่าดึงออกมาข้างนอกที่จริงมันดึงดึงได้ครับแต่ ผมไม่แนะนำให้ดึงนะครับตัวเนี้ย เพราะว่าข้างในเนี้ยมันจะมีมันจะมียางประมาณเหรียญสิบอีกอีกตัวหนึ่งรองไว้ ถ้าตัวนั้นหลุดมาเมื่อไหร่ เบรกจะมีปัญหาทันทีเลยจะมีอาการเบรกแปลกๆเลย จะเบาเบาแล้วก็ดูดเบรกติดตึ๊บเลย ติดยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกแต่ผมเคยนะฮะผมเคยหลุดเข้าไปข้างใน กว่าจะไล่เจอก็ ถึงบางอ้อเลยว่าอ๋อตัวนี้อย่าดึงเล่น เพราะจะมีลูกยางเล็กๆเท่าเท่าเหรียญสิบนะฮะอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่ง เปลี่ยนเสร็จแล้วตอนนี้ก็กดไปที่เดิมไม่ต้องยุ่งอะไรมันก็เวลาทาลูกจะทาลูกยางเบรกก็ใส่เข้าไป นะฮะ เดี๋ยวเรามาใส่ลูกยางกันเลยนะครับผม ก็ของใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลย เทคนิคการใส่นะครับก็มีอะไรมากครับผมก็จะระบี ทาทาลูกยางเบรก ทารอบๆขอบลูกยางนะครับรอบๆตัวนี้รอบๆบางๆนะครับไม่ต้องใส่มาก แล้วก็เวลาใส่นะครับ ก็ใส่เข้าไปครับตรงๆ นะฮะ อย่างเงี้ยตรงๆนะฮะ ตรงๆ แล้วก็เอาลูกบล็อก เบอร์ ที่มันพอดีกับกับ ไม่ฟิตมากกับในรูนะฮะแล้วก็ ดันเข้าไปทีเดียว ครับ นะฮะ ก็เป็นอัน เช็คดูเช็คดูทั่วไปครับก็เป็นอันจบแต่เราต้องขัด ขัดตรงรูเนี่ยฮะ ขัดตรงรูนี้ให้สะอาดก่อนนะครับให้มันสะอาดให้เรียบพอก่อน ก็ใส่แล้วก็ติดตั้ง คลิปตัวเนี้ยเข้าไปอีกทีแล้วก็ ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในการเปลี่ยนลูกยาง หน้าบนลมเบรก ครับผมอาการของคันนี้ก็เกิดจากลูกยางขาดนะฮะ ก็ซ่อมไม่ถึงหลักสิบครับไม่ต้องเปลี่ยนหม้อลมทั้งลูก ลูกหนึ่งก็พันกว่าบาทครับถ้าเป็นของดีก็เกือบ สองพัน ครับผมคลิปนี้ก็จบไปสำหรับ การสาธิตและวิธีการตรวจเช็ค เรื่องปัญหาเรื่องเบรกเบรกแข็งเบรกไฟโชว์ก็ตรวจเช็คกันง่ายๆทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับก็เช็คประมาณนี้ครับหลักการหลักการเช็คก็คร่าวๆครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวมีอะไรวิธีซ่อมวิธีเช็คอะไรก็จะไม่แนะนำให้ทราบกันทีเทคนิคต่างๆในการซ่อมนะฮะ ครับผม ก็คลิปนี้ก็ จบลงแค่นี้ครับเพราะผมขอบคุณครับ